องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตรวมลงพื้นที่เพื่อตรวจติดตามศูนย์ควบคุมท่าเรือ PPCC ท่าเทียบเรือฉลองเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2557 เวลา 13:30 น.ที่อาคารศูนย์ควบคุมท่าเรือ PPCC ท่าเทียบเรือฉลอง ตำบลฉลอง อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต นายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานการประชุมพร้อมลงพื้นที่ตรวจติดตามศูนย์ควบคุมท่าเรือ PPCC ท่าเทียบเรือฉลองจังหวัดภูเก็ตโดยมีนายชวลิต นานครรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตในนามนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายวัชรินทร์ปฐมวัฒนพงศ์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายสิทธิโชคเดชพิบาลสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายโอภาสชอบดีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายประสิทธิ์โยธารักษ์นักบริหารงานทั่วไป7รักษาการแทนผู้อำนวยการกองกิจการขนส่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมนายวัชรินทร์ปฐมวัฒนพงศ์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวในส่วนของการจัดสรรพื้นที่อาคารภายในศูนย์ควบคุมเรือ PPCC ว่าเนื่องจากกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคมได้ก่อสร้างอาคารท่าเทียบเรือสำราญกีฬาอ่าวฉลองมารีนาแห่งใหม่เพื่อใช้เป็นสถานที่ศูนย์ควบคุมเรือ PPCC ศูนย์บริการจุดตรวจเข้าออกและควบคุมเรือยอชต์แบบ One Stop Service โดยได้ออกแบบห้องต่างๆในพื้นที่ชั้นล่างประกอบด้วยห้องกรมเจ้าท่าพื้นที่ 37.31 ตารางเมตรห้องตรวจคนเข้าเมืองพื้นที่ 37.12 ตารางเมตรห้องศุลกากรพื้นที่ 18.37 ตารางเมตรและห้องประชาสัมพันธ์พื้นที่ 44.80 ตารางเมตรแต่เนื่องในคราวประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการสถานีขนส่งทางน้ำอ่าวฉลองครั้งที่ 1/2557 เมื่อวันที่ 27 มกราคม 2557 ที่ประชุมมีมติให้เปิดใช้2ห้องก่อนคือห้องเจ้าท่าและห้องตรวจคนเข้าเมืองเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลในเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นเช่นค่าไฟฟ้าค่าโทรศัพท์เป็นต้นสำหรับในอนาคตถ้าเปิดให้บริการเต็มรูปแบบอาจจะมีการขยายต่อไปส่วนความพร้อมในด้านสาธารณูปโภคนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้สนับสนุนงบประมาณสำหรับอาคารท่าเทียบเรือสำราญกีฬาอ่าวฉลองมารีนาแห่งใหม่เพื่อใช้เป็นสถานที่ศูนย์ควบคุมเรือ PPCC โดยในปี 2550 ก่อสร้างถังเก็บน้ำใต้ดินพร้อมระบบจ่ายน้ำไปยังอาคารท่าเทียบเรือสำราญกีฬาอ่าวฉลองมารีนาปี 2553 จัดซื้อคอมพิวเตอร์เพื่อติดตามระบบเครือข่ายวงจรชาวความเร็วขนาด 2.2 Mbps Static IP Address จำนวน 1 ระบบปี 2555 ขยายเขตระบบจำหน่ายไฟฟ้าพร้อมติดตั้งหม้อแปลงให้กับอาคารท่าเทียบเรือสำราญกีฬาอ่าวฉลองปี 2556 จัดซื้อครุภัณฑ์สำนักงานสำหรับใช้กับศูนย์บริหารจัดการจุดตรวจเข้าออก One Stop Service ค่าเช่าเครือข่ายความเร็วแบบ Lead Line Internet จำนวน 2.2 Mbps 8 ค่ากระแสไฟฟ้าสำหรับอาคารท่าเทียบเรือสำราญกีฬาอ่าวฉลองค่าน้ำประปาและค่าเก็บขยะปี 2557 โครงการขุดบ่อและก่อสร้างหอทั่งสูงเพื่อใช้สำหรับท่าเทียบเรือท่องเที่ยวอ่าวฉลองและท่าเทียบเรือสำราญกีฬาอ่าวฉลองโครงการปรับปรุงสิ่งก่อสร้างและภูมิทัศน์งานย้ายอุปกรณ์และระบบชาวความเร็วแบบลีดไลน์อินเทอร์เน็ตไปยังท่าเทียบเรือสำราญกีฬาอ่าวฉลองตลอดจนค่าจ้างรักษาความปลอดภัยค่ากระแสไฟฟ้าค่าน้ำประปาค่าเก็บขยะด้านนายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าระบบควบคุมจุดเข้าออกเรือยอชต์ท่าเรือฉลองจังหวัดภูเก็ตประกอบด้วย2ระบบคือระบบควบคุมจุดตรวจเข้าออกเรือสำราญและกีฬาท่าเทียบเรืออ่าวฉลองเพื่อแก้ปัญหาการทำงานที่เป็นเอกสารลดความซับซ้อนของข้อมูลในแต่ละหน่วยงานและระยะเวลาการให้บริการของเจ้าหน้าที่ซึ่งเจ้าของเรือสามารถแจ้งเข้าออกผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตข้อมูลทั้งหมดจะถูกจัดเก็บฐานข้อมูลระบบจะช่วยลดความซับซ้อนของข้อมูลและลดระยะเวลาในการให้บริการเจ้าหน้าที่สามารถนำข้อมูลกลับมาใช้งานไม่ได้โดยระบบซอฟต์แวร์ได้รับการสนับสนุนการพัฒนาจากสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติองค์กรมหาชนและระบบฮาร์ดแวร์ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตส่วนอีกระบบคือระบบควบคุมการจราจรทางน้ำจังหวัดภูเก็ตเป็นระบบที่ต่อยอดจากระบบควบคุมจุดตรวจเข้าออกเรือสำราญและกีฬาท่าเทียบเรืออ่าวฉลองเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับเจ้าหน้าที่รัฐในการควบคุมดูแลและบังคับใช้กฎหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ